ทำไมเป็นอะไร
ถึงพี่จะออกงานด้วยทุกวันถึงจะเป็นคู่จิ้นแต่บางครั้งพี่ก็หมั่นไส้เหมือนกันนะ
จะเอาไงจะเอาไงจะเอาไง
เฮ้ยพี่หมันไส้ใคร
พี่มะขาม
แล้วคนนี้หมั่นไส้ไหม
หมั่นไส้สิ
เอาเขาชี้อีกคนทำไมไปอีกคนน่ะ
เฮ้ย
ไอ้คุณคิดผมไม่กล้าเหรอ
ไม่กล้า
คุณกล้าเหรอ
ใช่ไม่กล้า
เมื่อกี้เหรอ
ถ้าหากินคุณ
อ่ะเมื่อกี้เหรออ่ะเมื่อกี้เหรอ
ใช่
โอ้ย
ดนตรี
ไป
ถอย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 
หมอลำหมอลำมาหมอลำมาหมอลำมา
เฮ้ย
ทีม
จบแล้วพี่จบแล้ว
เฮ้ย
ดนตรีเป็นนักร้องเนี่ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่
คุณไม่เคยได้ยินเหรอเขาร้องอ่ะขอสุบอลเซกันดีก็สมอะไรก็โดน
ไม่
สิงห์นครนี่
เอามานี่สิมานี่สิคนแรกเลยมานี่
ฮะ
เอาออฟ
อ่ะพี่ประขามก่อนพี่ประขามเป็นพนักงานใช่ไหม
พนักงาน
ใช่ ต้องสอนร้องเพลงสักหน่อย
ต้องสอนร้องเพลง
พูดคำว่า ร้องเพลงว่ารักเธอสุดหัวใจ
รักเธอสุด
คุณต้องพัฒนาอีกเยอะเอาลอง
ใช่
เอาใหม่สิ
รักเธอสุดหัวใจ
รักเธอ
พวกคุณเป็นอะไรกันเนี่ยพวกคุณเป็นอะไรกัน
เราพูดคำว่ารักเธอสุดหัวใจสิ
รักเธอสุดหัวใจ
ได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยแบบในใจในใจ
ใส่ทำนองเข้าไป
รักเธอ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยคนนี้เขา
นี่คุณจะไม่ สิงห์เรคคอร์ดผมรักเธอสุดหัวใจอะไรเขาเป็นจังหวะฮิปฮอป
มันยากขนาดนั้นเหรอเอางี้
อ่ะ
ลองพูดเหมือนเมื่อกี้ที่รักเธอสุดหัวใจลองสอนไปดิ
รักเธอสุดหัวใจ ลองสิ
รักเธอสุดหัวใจ
อุ้ยเก่งจังเลยถูกต้อง
เราไปดูที่เราก่อน
เนี่ยเห็นไหม
ฟังเราอยู่นี่ฟังเราอยู่นี่
เห็นไหม
อะไรนะฟังเราอยู่นี่
ให้เราเล่นมุกเตรียมกันไหม ขออนุญาตเล่นมุกเตรียมได้ไหม
อ่ะได้ออกมาเลย
ฮะ
เจ้าว่าสิเตรียมอยู่นี่ด้วย
หัวทาเหรอ
เอา
มุกเตรียมเฮ้ย ทำไมวันนี้มึงไม่ค่อยเอาตุ๊กตาวะ
บกคอยอยากได้ว่าเมื่อวานไปป่าปงงานใหม่ขอนแก่นได้มาตุ๊กตา
โอ้ได้ตัวหนึ่งแม่นถือว่าแม่นได้ดิมือก้อนก็ว่าได้หลายอยู่มือก้อน
ในตัวหนึ่งใช่ มือก้อนได้หาตัว
โอ้ถือว่าแม่นตุ๊กตาบ่ได้หาตัว
หมากี่เฮือนอุ่มขึ้นรถกระบะ ได้ไหม
มันหนาหัวมึงไหนมันหนาหัวมึงไหน
กลุ่มกลิมกลุ่มกลิม
กลุ่มกริมกลุ่มกริม
พูดเหนือได้ไหม
พูดเหนือได้นะไปเที่ยวเหนือมาก็ได้ภาษาเหนือมานิดนึง
โอ้ สมมติอันนี้เขาเรียก
เสื้อเจ้า
เฮ้ย อันนี้เขาเรียก
อะไรแหวนเจ้า
ก็แหวนเขาก็ถูกแล้วไงเนี่ย
อะไรเขาหาเรื่องอีกแล้ว
มันจะได้ไหมวะ
เอาอีก
ไอ้เส้นหนึ่งอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
นาฬิกาเจ้า
บินอยู่บนฟ้าวืดวืดเขาเรียกอะไร
นกเจ้าบินเจยเจิดหนี
เป็นไง
กลุ่มกลิ่มกลุ่มกลิ่ม
กลุ่มกลิมกลุ่มกลิม
กูว่าหัวแกสูสองคนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวคุณดูพี่ขามครับผม
เล่าหัวอีหยังก็ดิฮะ
เฮ้ย เรียนหนังสือมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
สมมติว่างูกัดเนี่ยอยู่ได้ประมาณกี่ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงสมมติว่าเราจะเดินทางสมมติเราโดนงูกัดเนี่ย ครั้งหนึ่ง1 ชั่วโมงสมมติเราเดินทางไปกรุงเทพอย่างเงี้ยเอางี้เป็นโคราชอย่างเงี้ย
ใช่
การเดินทาง2 ชั่วโมงทำไงถึงจะถึงโรงพยาบาล
เราก็ให้งูกัดอีกครั้งหนึ่งได้2 ชั่วโมง นะ นี่คือการศึกษานะฮะ การศึกษาเป็นสำคัญนะการศึกษา
ได้
แก้ตัวอีกหนึ่งทีใช่ไหม
เอาเลยแก้ตัวเต็มที่
เหมือนผมมาคนเดียวอีกแล้วมายืนดิ
จะแก้ตัวใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมดิวนักดนตรีให้
ไป
เพลงนี้ทุกเต้นได้เลย
พร้อมหรือยังเฮ้า
อ่ะดนตรี
พร้อมพร้อมพร้อมอ่ะ
มา
หันไป
จะถ่ายอย่าง
ตัวอะไรสามตัวอยู่บนเวที ด
มองดีๆ
ูดีๆนี่ไม่ใช่คนนี่มันเหลือนลิงกัง
น้องพูดยังไง
ตกโดกเก๊กเก๊กเอ้ยอีหยังบ่เป็นตาสั่ง หัวหน้าทีมเบิ่งเนี่ย
มันเป็นจังได้
เฮ ย
เฮ้ย
ให้บอกมาจะเอายังไงกับเรา ทำไมต้องดูถูกกันเพราะเราเป็นสายฮิปฮอป จะให้มาเต้น เดินดับเดินดับไม่ได้ จะเต้นได้ท่ารับโย ทำไว้นะไอ้น้องชาย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เขาร้องว่าอะไร
บอกตรงๆนะ
อ่ะ
โอ้โดนไปเลย
เขาร้องว่ายังไง
ไม่ได้ยินเลย
กูรู้ใช่ว่า เราไม่ใช่นักร้องขอโทษแล้วกัน ผมกลัวทัวร์ลงผมบ้าง กูกลัวทัวร์ลง ขอโทษพี่ปายเลยมากมากเลย ขอโทษเขาสิ
ขอโทษครับพี่ปาย ต่อไปนี้จะไม่วุ่นวายให้พี่นุกอนอัวก็พอ
จะว่าแบบนี้แบบนี้ผมว่าไม่ใช่
ว่า
นี่ก็น้องและนี่ก็คือน้องชาย
นี่ไงไปไป นี่ไม่ใช่น้องไม่ใช่พี่แต่เป็นแฟน
โอ้ย
โอ้พระเจ้า
อยากรู้เหมือนกันสองคนนั้นเขามาทำไม
อย่าว่าแต่น้องอยากรู้พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
เรามาด้วยกันเรามาด้วยกัน
โอเค วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณพี่ FC ทุกคนนะฮะก็ เป็นการ battle ที่สนุกมาก เป็นสีสันนะครับส่วนหนึ่งของงานนะฮะแล้วก็ไม่ถามหรอกว่าใครจะชนะนะครับพวก